โอ้โหเท่มากเลย
อะไรวะโอ้ย
ตำรวจตำรวจทหารไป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 
เหมือนจะเราจะไปสู่อีกอีกดินแดนหนึ่งอะ
โอ้ยมีคนออกไป
ไอ้เหี้ยไปสู่วังเทอร่าไอ้สัส
เฮ้ยมันอยู่ทีมอะไรวะเราจอยทีมมันไหม
ลองกดใจมั่วๆดิ
เอ้ยแดงแดงแดงโอ้โหแดงเลยหมดเลย
โอ้ย อ่ะดูด้านข้างเลยตัดอย่างเงี้ยเลย
ไอ้เหี้ยไม่เลย
เอ้ยมาแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ไปไปไป
Let's go
พอเดอะเอ็มเพลเลอร์ไอ้ฟอร์เอ็มเพลเลอร์
For Emperor
ไปไปไปขับไปสี่สิบ
นำ ไปไป
ไปเลย
โอ้
ยิงอะไรยิงอะไรอ๋อยิงพวกศัตรู
โห เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ
มีคนออกมาช่วย
ออกไปช่วยเลย
เอาไปเจอเร็ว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 
ช่างหัวแม่งแม่ง
โอ้ยมืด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 
ไอ้เหี้ยเพื่อ Emperor โอเคเป็นไงบ้าง
โอ้ยไม่จริงช่วยไม่ทัน
ช่างหัวแม่งไปไป
ขึ้นขึ้น
นั่นนะครับไอ้เหี้ยมืดเกินอ่ะกูนี่ติดไอ้เหี้ยไฟฉายตรงไฟไฟปืน
ไปฉายลงไปปืนเลย
โอ้โหดูมันมากันแออัดจัดไอ้เหี้ย
เออมันกล่าวตายเลยเว้ย
สงครามเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเหมือนไปสู้กับ ไอ้เหี้ยไปสู้กับการร้ายแบบไอ้เหี้ย
เหมือนเป็นตัวร้าย เหมือนเป็นตัวร้ายตัวร้ายของเอ้ยมาแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วอยู่หลังรถ
เปิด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 
ไปไปปีเตอร์ปีเตอร์
ทำอยู่ทำอยู่
เข้ามาปีเตอร์
ไม่อยากยิงครับอยากอยู่ในรถ
นั่ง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 
เราไม่เราไม่เราไม่อยากตายเราไม่อยากตาย
เอ้ยไอ้เหี้ยคนขับเจ็บเดี๋ยวต้องฮิวให้
โอ้โหรถเยอะเกิน
เฮ้ย โอ้ my god
โอ้ยมืดไปหมดเลย
โอ้ย
อะไรวะโอ้โหก็โอ้โห ไอ้เหี้ยแล้วรถข้างหลังแม่งเอ้ย
เฮ้ยลงละลงละ เราจะระเบิดตอนไหนเว้ยลูกคุณลงละไอ้เหี้ยไอ้คุณลง
โอ้ย
ไอ้เหี้ยตายมั้ง
แย่แล้ว
แย่แล้วโอ้ย
โอเคเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โหเหี้ยเลยเนี่ย โอ้
ยิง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 
กูไม่เห็นเหี้ยเลยมืดเกิน
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิง
ระเบิดระเบิด
ไอ้กระสุนหมด reload
ตามต่อไป
เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้
พวกมึงใส่ชุดกันโคตรหล่อเลยเอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย เกือบตายแล้ว
โอ้เกือบตายเหี้ย ไม่เก่งพอครับ
คือไงประธานาธิบดีรัสเซียอยู่ที่นี่
อะไรเอาไปเดดอ
How to open เปิดประตูไงวะ
อยู่ control control อยู่ไง
อันนี้ไง ตามมาตามมาเอ้ยเอิร์ธ
โอเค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 
พวกมึงไปเลยเดี๋ยวกูอยู่ใช่
เราต้องไปเองใช่ไหมเนี่ย
แล้วของเงิน
ไม่เราเหมือนพระเอกเลยวะนี่ไง
เฮ้ย
กัปตันไทยกับโซฟเลย
ไปไปไป
มองเห็นไหม
เราต้องไปเปิดข้างหลังให้เว้ย
เออ
นี่เพื่อนเรา เหี้ยอะไรเนี่ย กูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้
โอ้ย
มองไม่เห็นเหี้ยเลยไม่มี night vision ด้วยใครนอนตายวะ
fuck เกือบตาย
ให้กูช่วยไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง ยังอยู่ดีอยู่
โอ้ ถอยไปจากตรงนั้นเลย
แรงมาก โอเคมามามาเปิดเปิดเปิด
ไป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 
เออ
พวกมึงเจ๋งกัน
เออ
เฮ้ยกูไม่มียาแล้ว เอาไปไปไป
เฮียโคตรเท่เลย
อย่างกับหนังเลย
รถรถถังแม่งมาเยอะมากเลย
โอ้ มุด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  ใครมัน
สโมกวะ
โอ้ยคนขโมย
โอ้ยกูโดนยิงหนักเลยถอยก่อน
มึงมึงคุยอะไรอ่ะ
ถอยถอยถอย
เฮ้ย
เปิดทำตัว
โอ้ยตาเต็มเลย
จะไปถึงบ้านแผล
ว้าว
ไปแล้วพี่อ๋อกูโดนรถถัง
โดนรถถัง
เออช่วยด้วย
ไป
เดี๋ยวพี่
เชียร์ละ เชียร์ละ
เฮ้ยหนีหนีหนี
ได้ยินไหม
ข้าง
โอ้
ระเบิดเลย
หลังเอาไปวิท
โอเคนี่เรียบร้อยเคลียร์หมดหมดแล้วระเบิดลูกเดียวเว้ย
เออ ดูแม่ง
โคตรเจ๋งเลยหนี
เด็กใหม่จริงๆไอ้เหี้ยไอ้ฟินเลยเฮ้ยตา
เหี้ยทหาร
เออวันด้านหลัง เนี่ย
อ้า ปีเตอร์
โอ้ย ไม่รอดแล้วล่ะ
เอ้ยวินนะ ไปจิกจะพึ่ง
อู้
เออ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยด้วย
วั
ไปจิก
เกิดอะไรขึ้น
เร็ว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 ถอย
เออ ทิ้งฉันไป
ไป
ว้า
มา
แม่งไม่ได้ มันไม่ได้ดีอ่ะไอ้ ดีที่อะไรทัน
มีคนดาวมีคนดาว
มีคนดาว
ไปจิกวิน
เอิร์ธระวังโดนยิง
โอ้ย ไปแล้ววิน
เร็วมีคนดาวเหมือนกัน
ผมกินข้าว
เด็กยาเลย
วัน มีคนช่วยอยู่ไม่เป็นไร
พี่เล่นก่อน
ไปนี่
อุ้ยระเบิด
โอเค
เฮ้ย
กรอบมันหนาจังวะคุย เออกูดาวอีกแล้ว
ไม่จริงวิน
กูหลับเอ้ยกูว่าสู้ไม่ได้ไอเด็กใหม่สู้ไม่ได้ละ
เออลุกขึ้นมา ไปเปิดอีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวกูรอ standby อยู่รถกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กระสุนสุดท้ายแล้ว
ไม่ไม่กูจะไม่ตายรอบสอง รอบสามแล้วเฮียตอนเนี้ย ฮะ โอ้ยโอ้ย
อ่ะบนรถกูไม่มีกระสุนแล้วเหรอวะเดี๋ยวมีคนบอกงั้นอ่ะ เดี๋ยวว่ามึงยิงหมดแล้วอ่ะ
ใช่
เฮ้ยอะไรวะมีปุ่มให้กด
โอ้ยเหลือกระสุนน้อยเอ้ยนี่เรียบร้อยเปิดประตูแล้วไอ้เชียแล้วเชียแล้ว
ไอ้เหี้ยมันยิงอัดหน้ากระจก
ก็ถอยมาสิ
ตื่น นายยังมีโอกาสต่อสู้
เฮ้ยกูลงแล้วไม่ไหว
ไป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  รถรถจะระเบิดหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
เอากูแอบไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เดี๋ยวกูจะดันหน้า
เออเร็วเร็วเร็ว
เอ อ
ไปดวิด
คุยตัวเองไม่ได้ไอ้มีคนช่วยอยู่โอเค
ไม่จริงมาเสียใครไป
คนข้างหน้า คือจะตายคือตายในภารกิจได้เลยเว้ย
เออ
โอเคมันต้องไปเปิดประตูให้เว้ย
ไปเรียบร้อยสามปุ่มเหรอ
ปุ่มเดียวปุ่มเดียว
มันเฮ้ยแย่แล้วมาละ
เราต้องสำเร็จเว้ย
เชียเชียเชีย
ไอ้เหี้ยเพื่อน
ถ้าเกิดเป็นสำเร็จเป็นตุ๊ด
อาหารมาอย่างเยอะรู้สึกเริ่มน้อยเลยเรื่อย
ไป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 
ๆเออเออ
เนี่ยยิงยิงข้างหลัง
มีใครตายเด็กยังไม่ตายเหรอ
เฮ้ยถอยกัน
เฮ้ยถอยหลังเหรอเออเออเออ
เอ้ยมียามียา
ฮะยาเหรอ
เออมียา
ยา drop ไอ้เหี้ยยา drop ยา drop ปีเตอร์
อืม กระสุนกระสุนกระสุน ดูมันจะไปสภาพตัวโง่เอามีดไปฟัน
เออกระสุน ขยับได้ไอ้พวกเหี้ยไม่ใช่ไหม
เออ
ไวเดวิน
ยังยัง แต่ก็ใกล้เหมือนกันเลยเหี้ย โอเค
มันจะได้อัดคลิปอยู่ใช่ไหม
เออใช่อัดอยู่
โอ้ย
กูจะแหลกเป็นพิเศษ
เฮ้ยเก็ตเก็ตไอ้เหี้ยอ้า
ถอยมาปีเตอร์ถอยมา
โอ้ไม่นาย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 
วัน เออโดนยิง
ยิงแก๊สเดี๋ยวนี้
เฮ้ยรีบ ไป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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีคนดาว
โอ้
โอ้โห
สองคนเลยเหรอ ไปสาม
โอ้ไม่ไหวแล้ว
เออ
อ้า
ไม่จริง
เออกูกูไม่ไหว
เล่นเป็นขี้เลย
เปิดมาแม่งโดนยิงกาดเลยเว้ย้
โอ
เหรอ
เออยื้อตายได้มาที่สุดแล้วมึงไปช่วยเพื่อนเล่า
ภารกิจเฟล
ไอ้เชียแล้ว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 
เอาหิวตัวเอง
โอ้ยช่วยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
แล้วไม่ช่วย
ลุมตอดเพื่อนลุมตอดเพื่อน
วันแล้วใครยิงอะไรเอาเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
เฮ้ยมีกระสุน
โอเค
เอาทำไม ขึ้นมาขึ้นมา
เอออ๋ออ๋อ
อะไร
กูไงเปิดตู้แม่งเน่าเลย
เอ้ยระวังโดนยิงด้วย
ไปแล้วช่วยหน่อย เอาละอยู่ตรงมุมไว้ทุกคน
ทุกคนจมดินไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้โหโอ้โหฉีกกระสุนเฉียดกูเกือบตาย
อืม ไอ้เหี้ยมันมาเบียดกันอ่ะ
ไอ้เหี้ยสุดคือรถเก๋ง
โอ้ย โอ้ยโอ้โหโอ้โห ไม่นะเพื่อนดาว
โอ้ย ไอ้เหี้ยเพื่อนนอนเลยสัตว์นวดอ่ะ
อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยเหี้ย แสงตาชิบหายอ๋อมีแสงแล้วด้วยว่ะ
ฮะ
มีแสงนิดหน่อย
มองไม่ค่อย มองไม่ค่อยเห็นเลย
ขึ้นลิฟต์ไปอ่ะพอบอก
มีไฟเหรอ
เออ
โอเค
อ่ะ
คำนวณ
มันมันต้องไอ้นี่ต่อมันต้องขึ้นขึ้นบันไดต่อ
โอเคคำนวณค่าเสียหายกูเสียไปสี่สิบหกดอลลาร์
ยิงใหม่อีกสามตัวก็ครบแล้ว
ไอ้สัส
ว้าวเฮีย
อะไรวะ
เกือบตายครับไอ้เฮียเลือดโลมาก โอ้ปิดทำไมอ่ะ นี่ขึ้นลิฟต์ไปเฮีย
แล้วจะไปแออัดกันอะนะ โอ้โห
รอโควิดนะครับปี
เฮ้ยออกของออกของ
เออก็แล้วก็เลี้ยวเลี้ยว
ของฝั่งนี้
เอาโอ้โอ้โอ้เอา เฮ้ยอีกแล้วใครวะ
สวัสดีครับ
เอาพี่ช่วย เฮ้ยเองด้วยเหี้ย
Remember no ละ
เฮ้ยเพื่อนมาท่าเลยเตรียมมาท่าอย่างนี้เลย อุ๊บมีไหมไม่มีนะโอเค
โอ้ยไอ้เหี้ยตรงโอ้ยนี่ตรงนี้จากหลักไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้ยมันเยอะเกิน
โอ้ยเอก โอ้ยโอ้ยเยอะเกินโถมเยอะเกิน
ไอ้สัสพวกมึงยิงอะไรกันเนี่ย
โอ้ยเป็นดาวเป็นดาวกูไม่มีกูไม่มีฮิวแล้วเร็วเร็วเร็ว
โอ้ใครล้ม กูไม่อยู่ ไปตื่นตื่น แล้วใครดาวข้างหลังวะ วัดนายดาวได้ไง รักษา
ตื่นเถิดชาวอเมริกา
ไอ้เขายินดีขอบคุณครับไม่เป็นไร โอ้โหโอ้โหจะปิดประตูทำไมแล้วเพื่อน
เอาแล้วปิดประตูนี่กู
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
มีคนลุยเดี่ยวมาแล้ว
ไอ้เหี้ยแต่เพื่อนเกรียนไอ้สัส
เฮ้ยวัดหากุญแจ
อ่ากูดาว
โอ้ยเฮือเฮือ
มึงจะปังกระสุนทำไม
โอ้ยเสียงอื้อเลย โอ้โหเยี่ยเกือบตายประธานสภา
ทหารก็โหดดิ
โอ้ยโอ้ย
หากุญแจ
อ้ากูดาว
จุดระเบิดแล้ว
เรื่องห่วงเอิร์ธ
เชี่ยพอแล้วพอแล้วแค่แผ่นเดียวพอ
ยิงมันยิงมันปึ๊บกุญแจไม่มีเฮ้ยได้แล้วได้กุญแจแล้วยึด
ไอ้สัสตอนนี้กูผีก่อบ่อย
นี่นี่มาเสียบเลย
โอ้
let's go
สำเร็จแล้ว
โอ้โห
กี่บาท
ไอ้สัสอิจฉาเว้ย
เฮ้ยสามพันบาทเลยสามพันดอลลาร์
อุ้ยโอ้โหเยอะมาก
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยใจออกเลยมืดเลย
มืดเลยดูกัน
ฉากจบเหรอ
ไม่แน่ใจ
จบละเกมไม่มีต่อละ
คืออย่าบอกว่าที่มันยิงขึ้นไปแล้วเฟล
มันน่าจะไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้
เอาปิดแล้ว
ไม่รู้
เมื่อกี้มันฝามันเปิดแล้วมันปิดแล้ว
ฮะ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
โอ้ย
ไซน
คืออะไรวะ
จบแล้วไม่มีเฮียแล้วนะ
ไม่รู้ เกมจบแล้ว
happy ending เนี่ย
อันนี้ happy ending
ก็คือ ก็คือเมื่อกี้มัน มันเกมฝามันเปิดอยู่เตรียมจะยิงแล้วเราปิดไปทันไงแสดงว่ามันพวกมันไม่ทันเลยเฮีย
ไอ้เราที่เรายิงไม่ได้แล้วคืนมา
เย้เย้
โอ้จบแล้วไอ้เหี้ย แต่กูแพ้อะ
<laughs>